อแม่ได้ว่าคนนี้ดูแลฉันอย่างดี ไม่ใช่ ความสัมพันธ์ที่ดีคือคุณสามารถบอกคนอื่นได้อย่างสบายใจว่า คนนี้ดูแลฉันดี ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่น่ารัก เป็นคนที่ฉัน มั่นใจแล้วว่าเขารักฉัน หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่แบบเรากล้าเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเราคบกับผู้ชายคนนี้อยู่ ก็เป็นอะไรที่มันดี ฟังนะ อะไรที่คุณไม่สามารถบอกสังคมได้ นั่นคือไม่เลิศ คุณกล้าบอกสังคมไหมว่า อ๋อ ฉันเปย์ผู้ชายหมดเลยค่ะ ตั้งแต่หัวจรดเท้า ผู้ชายคนนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแต่กรวย ถ้าได้ไม่บอกไปกับสังคม สังคม สังคมเขาจะแบบโอ้ ฉลาดหน่อยนะคะ ladymay พักก่อนเนาะ ladymay ดูภูมิใจเนาะ ladymay ผู้ชายทำอะไรเธอบ้าง ladymay เธอตื่นเดี๋ยวนี้ สังคมควรจะบอกฉันแบบนี้ แม่ฉันควรจะบอกฉันแบบนี้ พ่อฉันควรจะบอกฉันแบบนี้ เพื่อนฉันควรจะบอกฉันแบบนี้ เธอสตินะคะชะนีอย่าหลงกลัวอย่างเดียวนะคะ ใช่ไหม คุณว่าไหม อันนี้ladymay ไม่ได้คิดเองนะ จริงป่ะ คุณกล้าบอกสังคมไหมว่า คุณเปย์ผู้ชาย แล้วยิ่งคุณพูดไปผู้ชายดูดีไหมล่ะ ดูมะ ยิ่งพูดไปผู้ชายยิ่งดูไม่ดีถูกป่ะ คุณก็เลยอะไร คุณก็เลย เอ่อ สร้างภาพให้ผู้ชาย เมื่อไหร่ที่คุณต้องคบผู้ชายแล้วคุณต้องสร้างภาพให้ผู้ชาย โดยที่มันไม่ใช่เรื่องจริง คุณว่า มันมันน่าภูมิใจไหมกับการมีคนนี้อยู่ในชีวิต ถ้าเมย์ขายคอร์สให้คุณไม่ได้ เมย์ช่วยคุณไม่ได้ คุณจะติดดมอยู่กับการสงสัยตัวเอง โดยการที่มานั่งบูชาผู้ชาย โดยที่ผู้ชายไม่ให้เงินสักบาท เหนื่อย คุณจะติดอยู่ในความสับสนว่า เอ๊ะ ตกลงเขารักฉันหรือเปล่า ทำไมเขาไม่ลงทุนกับฉันเลย เหนื่อย ตัดตัด ตัดตัดออกไปเลยผู้ชายไร้สาระไม่ลงทุนกับคุณ ตัดตัดออกไปให้หมด นะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณ ไม่เห็นคุณค่าตัวเองตรงนี้ ไม่ ไม่รู้สึกว่าผู้ชายจะต้องเปย์จะต้องจ่ายคุณ แบบนี้ คุณจะเหนื่อยมากๆ โอเคไหมคะ คุณจะเหนื่อยในความสัมพันธ์มากๆ คุณเหมือนความรักของคุณน่ะ เหมือนขับรถอยู่ทางลูกรัง พอมันไม่มีเงินมันเหมือนทางมันไม่เรียบ ไปความรักก็ไม่ราบรื่น แต่ถ้าคุณรักด้วยเงิน รักด้วยการมีเงินเป็นพื้นฐาน มันเหมือนขับรถบนลาดยางลื่นๆ ขับไปได้สบายๆ เอ่อ รถของคุณก็ไม่พัง แต่ถ้ารักไม่มีเงิน เตรียมตัวออกรถคันใหม่ได้เลย เพราะว่าขับอยู่บนลูกรัง